กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถเบนซ์ทะเบียนสฤษีงองูสาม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 กรุงเทพมหานครขับฝ่าเครื่องกั้นทางด่วนพระรามสี่ จากนั้นไม่นานรถคันนี้ ก็ไปพุ่งชนรถยนต์ฟอร์ดทำให้มีผู้เสียชีวิตสองคน บนถนนพหลโยธิน จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้สามารถตั้งข้อสังเกตความผิดของคนขับ หลังเกิดอุบัติเหตุยังมีหลักฐานการใช้ความเร็วของรถเบนซ์ที่เลขไมล์ค้างที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง การขับรถยนต์ด้วยความเร็วสูงเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ตำรวจตั้งไว้ในคดีรถเบนซ์ชนรถฟอร์ด ThaiPBS ให้ตำรวจทางหลวงตรวจสอบพฤติกรรมผู้ใช้รถบนถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งเส้นพหลโยธินขาออกมุ่งหน้าภาคอีสาน ซึ่งเป็นเส้นทางเดียวกับนายเจนภพวีรพร เครื่อง พี แอล วิดีโอ หรือเครื่องตรวจจับความเร็วจะใช้เลเซอร์จับสัญญาณของรถตามกฎหมายระบุให้ใช้ความเร็วได้ไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เส้นทางนี้ตำรวจพบผู้ใช้รถใช้ความเร็วมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเครื่องตรวจจับความเร็วสามารถจับได้ทุก สิบ นาทีต่อหนึ่งคัน
อย่างแรกคือวินัยก่อนครับคือผมว่าเราคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ากฎหมายเนี่ยกำหนดไว้ที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าในการขับขี่เนี่ยพอเห็นถนนโล่งเนี่ยเราก็อยากจะรีบไปให้ถึงที่หมายให้เร็วที่สุดแต่ว่าเมื่อใช้ความเร็วมากๆเนี่ยถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยความเดือดร้อนเนี่ยมันไม่ได้เกิดแต่ตัวเองอย่างเดียวบางครั้งมันอาจจะเกิดกับคนอื่นด้วยครับ
คดีนายเจนภพยังมีหลักฐานยารักษาโรคซึมเศร้าในรถซึ่งตำรวจจะสอบแพทย์ถึงผลกระทบต่อการขับขี่รถ หัวหน้าศูนย์วิจัยอุบัติเหตุทางถนนรวบรวมข้อมูลการเกิดอุบัติเหตุซึ่งมีสี่ปัจจัยที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ คือพฤติกรรมของคนขับ สภาพรถยนต์ สภาพถนนและสภาพแวดล้อมเช่นถนนลื่นแสงสว่างไม่เพียงพอ โดยพบปัญหาการเกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่ร้อยละแปดสิบเป็นเพราะพฤติกรรมของคนขับ เป็นสาเหตุหลักของการเกิดอุบัติเหตุมากสุดรวมถึงการขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด ซึ่งปัจจุบันตำรวจทางหลวงนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่ฝ่าฝืนกฎหมายขับรถเร็วเกินกำหนดแล้ว
ถ้าเกิดเราจะแก้ไขปัญหาเนี่ยมันก็คือต้อง ต้องตรวจจับความเร็วใช่ไหมฮะตรวจจับความเร็วเป็นหลักก่อนเพราะว่าอันนี้มันเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุเยอะไง เพราะฉะนั้นการจับความเร็วเนี่ยเอาตำรวจไปยืนจับเนี่ยมันก็ไม่ได้แล้วมันต้องมีเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยไงใช่ไหมเพราะว่าดูว่าสภาพถนนเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ย คันไหนมันขับเร็วบ้างแล้วก็มีกล้องจับความเร็วว่าเกินร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรอย่างนี้เป็นต้น
หัวหน้าศูนย์วิจัยป้องกันอุบัติเหตุทางถนนระบุประเทศไทยยังครองสถิติมีผู้เสียชีวิตบนถนนมากเป็นอันดับสองของโลก ชาติชายถุงเงิน ThaiPBS รายงาน